สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็จะมาพบกันนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพนั่นเอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะครูผู้สอนนะคะก็คือครูแป้งนะคะในชั่วโมงนี้นะคะ วันนี้เราจะอยู่ในบทที่ 2 นะคะ เรื่องงานอาหารคู่ครัว ส่วนชั่วโมงที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้ก็คือการเตรียมอาหารในลักษณะต่างๆนะคะ วันนี้เราขึ้นหัวข้อที่ 1.2 นะคะ ก็คือการเตรียมอาหารในลักษณะต่างๆ มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ 1. การปอก คือการนำเปลือกหรือสิ่งที่หุ้มออกจากอาหารชนิดนั้นนะคะ การปอกนักเรียนเคยเห็นการปอกไหมคะ ส่วนมากก็จะเห็นการปอกมันฝรั่งใช่ไหมคะ ที่ใช้ทำอาหาร การปอกมะละกอนะคะ การปอกแตงกวานะคะ บางคนก็ไม่ปอกนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการปอกนะคะ เราน่าจะคุ้นเคยปอกแครอทอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือการปอกนะคะ 2. การซอย คือการทำให้อาหารเป็นฝอยขนาดเล็ก โดยการหั่นถี่ๆอย่างละเอียดนะคะ การซอยนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นซอยหอม ซอยกระเทียมอย่างเงี้ยนะคะ การซอยผักต่างๆนะคะ อันนี้เขาเรียกการซอยนะคะ ต่อไปเป็นการตัดนะคะ คือการทำให้อาหารขาดออกจากกันเป็นท่อน หรือยาวตามต้องการนะคะ ส่วนมากการทำอาหารเราก็จะตัดอยู่แล้วนะคะ เพื่อให้อาหารเนี่ยเป็นท่อนน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 การโขลกนะคะ ก็คือการทำให้ละเอียด โดยตำให้เข้ากันจนเหนียวหรือแหลกนะคะ ในตัวอย่างก็คือการโขลกอะไรคะนักเรียน ก็คือการโขลกพริกใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ 5 การบุบคือ การบุบหรือตำให้อาหารพอแตกหรือพอช้ำ เช่นบุบพริกนะคะ ให้มันดูสีสันน่ากินนะคะ บุบพริก บุบกระเทียม หรืออะไรต่างๆนะคะ ที่เราไม่อยากทำให้มันละเอียดมากนะคะ เราก็จะใช้มีดกับมือเราทุบนะคะ หรือว่าบุบลงไปพอประมาณนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 การคนก็คือการทำอาหารให้เข้ากันจนทั่ว โดยใช้ช้อนหรือทัพพีกวน ส่วนมากเวลาเราทำอาหารทุกครั้งนะคะ เราก็จะมีการคนนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นอาหารพวกผัดทอดเนี่ยเราจะต้องคนนะคะ เพื่อให้อาหารเนี่ยมีเข้ากันมีรสชาติดีนะคะ ถ้าเราไม่คนเนี่ยรสชาติมันแบบอาจจะแบ่งส่วนอันนึงอาจจะไม่อร่อยอันนึงอาจจะอร่อยหรืออาจจะมีรสชาติเค็มหรือหวานอะไรเกินไปนะคะ ฉะนั้นเวลาเราทำอาหารนะคะ ส่วนมากเราก็จะคนอาหารนะคะ ข้อที่ 7 การสับ คือการทำให้อาหารขาดออกจากกัน โดยใช้ของมีคมซอยถี่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสับหมู สับเนื้อนะคะ สับไก่อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ ก็คือการหั่น การหั่นก็คือการทำให้อาหารเป็นชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็กตามที่เราต้องการที่จะทำอาหารนะคะ สำหรับการเตรียมอาหารในวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ การเตรียมอาหารในลักษณะต่างๆเนี่ย วันนี้ที่ครูนำเสนอก็จะมีทั้งหมด 8 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือการปอก ข้อ 2 การซอย ข้อ 3 การตัด ข้อ 4 การโขลก ข้อ 5 การบุบ ข้อ 6 การคน ข้อ 7 การสับ และก็ข้อสุดท้ายก็คือการหั่นนั่นเองค่ะ อ้าว เมื่อเราฟังเนื้อเรื่องจบแล้วนะคะ งานนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ นำลงใส่สมุดนักเรียนเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนก็เขียนให้สวยงามเป็นระเบียบนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนวันที่นะคะ เวลาคุณครูตรวจจะได้ตรวจง่ายๆนะคะ คำถามในข้อที่ 1 ก็คือนักเรียนเคยเตรียมอาหารในลักษณะใดช่วยพ่อแม่บ้าง บางคนก็จะชอบไปช่วยพ่อแม่ทำกับข้าวนะคะ บางคนก็ไม่เคยทำเลย นักเรียนลองตอบสักหนึ่งข้อสิหรือว่าใครเคยทำช่วยพ่อแม่ทุกวัน หรือว่าเคยทำเกือบจะหมดแล้ว นักเรียนก็ตอบลงไปเลยนะคะ เช่น นักเรียนเคยเตรียมอาหารในลักษณะใดช่วยพ่อแม่นักเรียนก็เขียนตอบตอบนะคะ นักเรียนแล้วก็นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปนะคะ ส่วนมากคุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะ รู้จัก การซอยนะคะ น่าจะรู้จักนะคะ เพราะว่าบางทีเราทอดไข่เราก็อาจจะซอยผักซอยอะไร ซอยกระเทียมอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าการโขลกต่างๆเนี่ยนักเรียนตอบแค่หัวข้อนะคะ ไม่ต้องตอบความหมายนะคะ เช่นนักเรียนจะตอบการปอกก็การปอก การซอยก็การซอย จะตอบได้ตั้งแต่1คำตอบขึ้นไปนะคะ หรือนักเรียนทำหมดทั้ง8ข้อเลยเนี่ย นักเรียนก็ตอบลงไปทั้ง8ข้อเลยนะคะ ว่าช่วยผู้ปกครองเนี่ยหรือว่าพ่อแม่เนี่ยเตรียมอาหารในลักษณะใดนะคะ ใครตอบทั้ง8ข้อก็ตอบนะคะ เช่น 1 การปอก 2 การซอย 3 การตัด 4 การโขลก 5 การบุบ 6 การคน 7 การสับ 8 การหั่นนะคะ จะตอบเป็นข้อข้อหรือจะตอบแค่คำตอบก็ได้นะคะ ส่วนข้อที่2ก็คือให้นักเรียนเนี่ย บอกว่านักเรียนเนี่ยชอบเตรียมอาหารในลักษณะใดมากที่สุดนะคะ ใน8ข้อเนี่ย พร้อมบอกเหตุผลประกอบนะคะ ถ้านักเรียนอาจจะตอบได้มากกว่า1คำตอบก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้านักเรียนจะตอบ1คำตอบ นักเรียนต้องตอบเหตุผลด้วย ถ้านักเรียนไม่ตอบเหตุผลด้วย นักเรียนก็จะได้แค่ครึ่งคะแนนนะคะ คะแนนสมมติอันนี้คะแนนสมมุตินะคะ ถ้านักเรียนตอบว่า ชอบเตรียมอาหารเช่นการปอกเนี่ย นักเรียนไม่บอกเหตุผลว่าทำไมนักเรียนถึงชอบ นักเรียนชอบเพราะอะไร เพราะปอกแล้วมันสะอาดหรือว่ายังไง นะคะ นักเรียนก็ต้องบอกเหตุผลเวลาก่อนที่นักเรียนจะทำงาน นักเรียนก็ดูคลิปให้จบก่อนนะคะ แล้วก็อ่านให้มันละเอียดก่อน นะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้เนื้อหาก็ได้จบลงเพียงแค่นี้นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ